ฮัลโหลราวค่ะ วันนี้ชวนทำข้าวหน้าไก่ซอสญี่ปุ่นคูณสองแบบราวค่ะ เริ่มกันที่ สะโพกไก่นะคะ เลาะเอากระดูกออกและก็บ้าง วันนี้ใช้ประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นนะคะ และเราก็จะมาทำน้ำซอสกันค่ะ น้ำซอสมีส่วนผสมของซอสโอโคโนมิกับซอสทงคัตสึค่ะ วันนี้เราใช้ปริมาณ ห้า ช้อนโต๊ะต่อ ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมคนให้เข้ากัน จากนั้นนำไก่ที่เราเตรียมไว้ หมักด้วยน้ำซอส สอง ช้อนโต๊ะ และน้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้านวดให้ซอสเข้าไปกับเนื้อไก่แบบนี้ พักไว้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ จากนั้นนำไก่ที่หมักเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงในกระทะ ทอดให้เนื้อไก่มีสีเหลืองน้ำตาลสักหน่อยนึง จากนั้นกลับด้านหนังลงไป ทอดให้หนังตึงนะคะ ให้มีสีเหลืองน้ำตาลเช่นเดียวกัน เติมน้ำสะอาดสักครึ่งหนึ่งของเนื้อไก่ค่ะ ตามด้วยน้ำซอส สี่ช้อนโต๊ะ ทอดไก่ไปกับน้ำซอสให้สุกนะคะ กลับด้านไปเรื่อยๆ เคี่ยวน้ำซอสให้เหนียวข้นค่ะ น้ำซอสญี่ปุ่นคูณสองของเราก็จะค่อยๆซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ ไก่ก็สุกตามความต้องการแล้ว ให้โรยด้วยงาขาวทั้งสองด้านค่ะ แล้วเราก็จะมาทำไข่ข้นกันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ตีไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไป ใช้ส้อม คนไปเรื่อยๆ ความข้นความสุกตามความต้องการค่ะ จากนั้นนำไข่มาวางบนข้าวสวยที่เตรียมไว้ค่ะ ไก่เราก็สุกเรียบร้อยพอดีค่ะ นำชิ้นไก่นะคะ มาหั่นให้สวยงาม วางลงบนข้าวสวยพร้อมไข่ข้นที่เตรียมไว้ ราดด้วยน้ำซอสฉ่ำๆนะคะ เราก็จะโรยด้วยต้นหอมซอยด้วยค่ะ ก็จะได้ข้าวหน้าไก่ซอสญี่ปุ่นคูณสองฉบับอาราวแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วกันค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ